โดนอานอนไปสองว่ะ
อานอนกับอะไรอะพี่
หิวนะ หิวนะ
นิวคาสเซิลครับ
เดี๋ยวเลย
ไปไปปั้นปั้นโอมันคลิปเปล่า
อัดอัดครับพี่ชาย โอ้โหเมดิโก
โอ้า ลืมสลับกันอีก ป้าแรงยังไม่แตกเลย
ใช่ โอ้ยโอ้โหโดนเออ
มันคุมว่ะ ล้มหมดล้มหมด
คอยปั้นให้หน่อยพี่สัน
มันป่วนว่ะ
มามามา
มันกันไม่ให้
บายอนก่อนก็ได้พี่เจสวยปั้นปั้น
เกิดดูวะ
โอ้พี่ชาย
ตายบุตรตายบุตรตาย ลงบุตรให้
โอ้ย
โอ้มันไม่กันไม่ให้ออกปั้นว่ะ
ป้ายังไม่แตก
โอ้เยอะจัด
มันกันปั้นกันอะ
ป้าแตกแล้ว
แต่แล้วแต่ละ
สวย WKN ตีปั้นอยู่คนเดียว
ตามไปเก็บไหม
แตกละ
บายอนบายอนเข้า
อุ้ยมิโก้มิโก้
ล้มแล้ว
เอ็มบิด
แหมพี่ชายแดนไม่ตีเลยนะ
นะพี่ชายเพื่อนรักผม ที่เพื่อนรัก
นูนูพี่ชาย
มัดมัดมัด
โอ้โหนูอย่างเยอะเลยว่ะ
โหบวก12วิ่งไปจ่อหน้าบวก 12ขึ้น
อุ้ย บันได
เนโกะอยู่
บ้านบ้านสองตัว
ครับพี่ชาย
เข้มปัด
มัด
อโป
บ้านหมดบ้านหมด
ไตบลูทูธ
เจ้าไม่ใจหรอกนะ
ตรงไหนพี่เจ
ตายแล้วครับ
แม็กเมสเซนเจอร์พิลาน้องตกไหม โห
ไม่ตายได้ไงวะ
หายหมดกันนะ
เฮีย25,000ไม่ตายเฮีย
เขาไม่อยู่จอเหรอครับหรือว่ากลับมายัง
ท็อปมาตะกี้นะนึกว่าคนใดไม่ลงเดี๋ยวลงให้อะ
โอมมาโอ้โหเยอะจัด
โดนมัด เกิดเกิดครับ
แจกพิษไว้ให้ละ
รอก่อนพี่ชาย
ต้องเข้าพร้อมกันเหรอพี่เจ
รอก่อนพี่ชาย
ตีปั้นเล็กไปก่อน
มาผมมาแล้ว
ตามโอมพี่เจเปิดแล้วพี่เจเปิดแล้ว
WK
โห เต็มเลยธนูข้างหลัง
โอ้โห
เติมอยู่เติมอยู่
กบเบบี้แม่งเอาตีหมอกกูไอ้เหี้ย
หมอผมฮิวฝั่งซ้ายนะ
ได้ได้อยู่
พี่ช้าง
เหี้ยอะไรสัตว์
ทำไร
สวย
บายอนเข้าบ้าน
แม็กฟรีพี่ชายแม็กฟรี
เต็มหัวเลยเนี่ย
เฮ้ยเมลิโกะมา
เหี้ย
อืม ต้องแต่งงานแล้วเหรอครับเมื่อกี้ไอ้บ๊อบแต่ง
ไปเอามา
มัดมัดพี่เจ ไว้ โอ้โหผมร่วงละ
ตามอยู่ตามอยู่
มิโกะมานะพี่ข้างหลัง
เจตามไม่ทันตามไม่ถึงนั่นไง
โอ้แทงอยู่คนเดียว สี่ห้าตัว
ไม่มีวิ่งหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่เจเดี๋ยวรอ
เก่งโตดอยู่ตะกี้นะ
พร้อมกันพร้อมกันที่
โอ้ยอ่องรอผม
น้องเดือนลงยัง
รออยู่เนี่ย
อยู่เรื่องวงแล้วเรื่องวงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไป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 
แม็กเมสเซนเจอร์ก่อนได้ปะ
คิงคิง
โอ้ย นิโกะ
เอาคิงอยู่เอาคิงอยู่
โอ้โหเหี้ยวายอน ผิดให้ ไม่ได้โกรธกระจายอยู่แล้วนะ
โอ้โห ไม่ทันติดบวก12ก่อน พร้อมกันพร้อมกัน
เกิดยัง
ต้องเล็งมิโกะวะ
โนเข้าบ้านหนึ่งตัวนะ
มิโกะแม่ง
เอายังโอมล้มแล้วโอ้โหเยอะมาก
จะโดน30,000ไอ้สัตว์
แต้มคิง
คุมกลางให้ได้อย่าไปดันบ้านมาก
ได้พี่
อย่าไปดันบ้านเลยเล่นกลางวะ แต้มสุดสีเงี้ย
สหายหมด
ไปเสิร์ฟมันหรือเปล่า
มาอยู่กลางนะมากันยังมากันยัง
เอาแดงแป๊บ
ผมมันมีวิโกะมาเพิ่มเหรอ
ก็สองตัว
โดนยิงฟรี
อยู่บ้านหน่อยนะอยู่บ้านหน่อยอม
ซ้ายซ้ายฝั่งซ้ายพี่ฮิวละ
แต้มมันมานะครับแต้มมันไล่มาละ
ต้องเดินเล่นนอกดิ
ไม่นอแดง
รอสหาย
มาเอาแดงครับ
W
ต้องดันไปจากบ้านอะแดงยังแดงยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยัง
เยอะเยอะ
โหยเกิดนอกเราเพียบ
ไอ้เหี้ยวายอน
โอ้ แต้มมันมาละเมื่อกี้2,000เหลือ1,000
มายังพี่เจ
ยัง
โอ้โหไม่กี่เดี๋ยวไม่เท่าไหร่ละ
ไปไปพี่ซัน
ไอโอมา
โอ้ยืนไม่ได้
โอ้
หัวใจก่อน
ปะมันเกิดไหนนะเกิดไหนห้ามเกิดนอก
ผมอยู่กลางละ
นอกเยอะ
เนโกะเนโกะเฮ้ยเมใจโห เออชิงกลางได้กลับแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ลงกลางเลยลงกลางเลยกลางมันแตกแล้ว
ไปเอาปั้นกันเลย
มันตีปั้นอยู่มันตีปั้นอยู่
เจไปเลยปล่อยนินตี
ไม่วิ่งหมด วิ่งหมดเลยแวะนะ
เจเห็นเมดิโกปะ พี่ละ
เอาอยู่
โอ้โหล้มหมดเลย
เหี้ยโดนไป70,000ทั้งเดือนอะโคตรโหด โอ้โห
WKN ข้างหลัง WKN พี่เจ
กระจอกบินโดนเลยพี่
คนมันโหดอะพี่ถาง
ตั้งแล้ว
โอ
ทั้งเดือนกระจอก้บิน
ไปเอาธนูตรงกระไดให้ไง ไม่ดูหลังเลยนะ
นี่อย่าลึกดีกว่าพี่ เล่นลงปั้นเดี๋ยวปั้นเกิดปั้นเกิด
โอ้โหเยอะจัด เยอะจัด
ธนูเข้าบ้านหนึ่งตัว
มีด้วยเหรอ
นี่ก็ไปบีเข้าบ้าน
มี
อุ้ยทอนโอมมาเมื่อกี้หมดเลย
ไม่รู้อะพี่
แตกแล้ว
โหยเหี้ย
โอ้โห
โดนอะไรวะ
เข้าบ้านไปสอง
เข้าบ้าน มายอน
ไปแล้ว
เจสหายจะหมด
มานี่แล้ว
ปั้นเล็กมันนะลงปั้นเล็กมันนะเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเฮีย ได้ไปโกะตัวนึง แดงผมหมดนะ
ชายเลยพี่ชาย เอาสหายก่อน
โอ้คะแนนสูสีจัด
พี่ถังปล่อยเขาไปตัวเนี้ย
<laughs>
เอ๊ะอาหารติดดูวะ ตรงไหนกันตรงไหน
ตรงกลางกลาง
ลูโกะฟรี
มาดิสัตว์มาดิ
พี่ละล้มล้มนี่แม่งไม่ถึงเจ้าพี่
สวย
มิโกะมิโกะ
โอ้โหไม่ทัน
ผมเล็งมิโกะให้ละ แม็กพี่
โอ้โห
กำลังเติมกำลังเติม
เฮียตายโคตรเยอะเลย เข้าบ้านกัน
โอ้บวก12
แดงไวมาก
เออพี่ชาย
ไล่ธนูมันกลับหมดแล้ว
โอ้ย
มันอยู่วงแดงละ เดี๋ยวเกิดลง
เนียนนี่ตียังบินไม่ตาย
พี่แล้วพี่เจ๊เอามันสวย
ตาย
นี่เมดิโกข้างบนพี่
โดนมิโกะโดนมิโกะว่ะ โดนมันงงว่ะแค่ไหนดิ
ผมเอามัน
พี่
เฮียโดนมันงง
ปั้นเกิดซอยปั้น
ตัวโมโทษกูดิสัตว์มาดิ เฮีย โอ้ยเฮียเยอะเยอะเยอะกูขอโทษ
เยอะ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 
กูขอโทษกูขอโทษครับกูขอโทษ
ไอ้เชี่ยโดนบาร์บี้โกอีก
เฮ้ยกูขอโทษ
WKN เข้าบ้าน
ตรงไหน โอ้ย บอลบ่
มิ
โอ้ยติดลบได้คะแนน
เฮียบอกกูขอโทษไม่ยกโทษให้กูเหรอ
กัดฟันแล้วนะ
เฮียเอ้ย ใจเย็นพี่ชาย
ปั้นเล็ก
โคตรเยอะเลยอะ
ปันเล็กปันเล็ก
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 
พี่ปั้นเล็กให้อยู่
ตายดิสัตว์
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหสะท้อน
สองโอ้โหโดนถอน
โหเต็มหัวเต็มหัวกูเลยเฮีย
เต็มหัว
โอ้ พี่ถามไปเร็ว
ตรงกลางนะธนูเต็มเลยพี่เจพร้อมกัน
แป๊บนึงนึงไป
โอ้โหอย่างโอ้
ไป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 เอาแม็กก่อน
เอา
เจ
ตามอยู่
แม็กก่อน
สหายหมด
ตามอยู่
หายไม่จำเป็นตอนเนี้ยรอมิโก้ก่อน
นี่
ไส้แม่ง
ธนูเต็มเลยพี่เจโอ้โห
ตายสี่สัตว์
เขาเหรอ
บู
เราด้วย
นี่แต้มมันมาอีกแล้ว
มีใจตรงกลางมีใจ
หน้าบุกเยอะหน้าบุก
เอามาหายก่อนมัน
ลมแล้ว เดี๋ยวไล่บูทให้
WK
โอ้โหเฮียโดนอะไรไปอย่างเงี้ย
โอ้
เอาแดงก่อนเอาแดงก่อนหนูเข้าบ้านหนึ่งตัว
ปล่อยมันไป
แตกละแตกละ
เมื่อกี้มัน skill อะไรวะโดน buff ไม่โก โดนพิษใหญ่เลยเมื่อกี้
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ตรงกลางเลย
กำลังไปกำลังไปเราสหายแป๊บ แม็กเมสเซนเจอร์เข้าบ้าน
มิโก้พี่เจ
เรียบร้อยแตก
โอ้สองตัว
ตายดิสัตว์
โอ้โหเหมาหมด
บัฟกูอยู่นั่นแหละไอ้เฮีย
เออหมอแล้วอะ
มาดิมาบัฟกูดิสัตว์ เออแม่งเฮีย
ไม่บอกเอ็มบิดไม่บอกเอ็มบิด เอาไม่ให้ไปไหนมาตีมันซ้อนตอนมาฆ่ามัน
ไอ้เฮียเต็มหัวเลยกูอะ
ถังแต่ว่าพี่ถัง
เอา
พี่ถัง พี่ถังพี่ถังจะว่า
ไอ้แม็กมันนี่
เฮียบัฟเต็มหัวกูเลยเฮีย
มันวิ่งเข้าบ้านว่ะมันวิ่งเข้าบ้านไม่ต้องเกิดหมอนะ นาทีท้ายละ
มีใจ
ไปไปไป
ปั้นเล็กก่อนปั้นเล็กก่อน ให้มันวิ่งเข้าบ้านไป
ไอ้บุ๊ทไอ้เฮีย
เออ
จัด
เกือบติดลบ
เอาเลย